มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บัตรคนจนเดือนตุลาคม 2563 กดเงินสดได้ 2 รายการ เรียกได้ว่ารัฐใจดีเติมเงินบัตรคนจนให้คนละ 500 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนเลยทีเดียวนะคะ และในเดือนตุลาคม 2563 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน จะได้รับวงเงินช่วยเหลือลดลงเป็น 6 รายการค่ะ และจะมีวงเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ลดลงเหลือเพียง 2 รายการเท่านั้นนะคะ 2 รายการดังกล่าวมีอะไรบ้าง กดเงินสดได้บนไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ บัตรคนจน 2 รายการกดเงินสดได้ในเดือนตุลาคม 2563 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสามารถกดเงินสดจากวงเงินช่วยเหลือได้ 2 รายการ โดยจะโอนเข้าพร้อมกันในวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ค่ะ 1. ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงิน เป็นเงินสดให้กลับเข้าไปในบัตรคนจน จะได้ในวันที่ 18 ตุลาคม 2563 และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะ 2. ค่าไฟฟ้าฟรี ไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ครัวเรือนที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเป็นเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรคนจน ในวันที่ 18 ตุลาคม 2563 และสามารถนำบัตรมาใช้กดเป็นเงินสดได้เลยค่ะ วงเงินช่วยเหลือที่กดเงินสดไม่ได้นอกจากนี้ผู้ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือที่กดเงินสดไม่ได้ทั้งหมด 4 รายการนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะโอนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งรายการคาดว่าจะโอนเงินเข้าบัตรในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะ 1. ค่าเดินทางด้วยรถโดยสาร โอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ 2. วงเงินช่วยเหลือ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคแล้วก็บริโภคที่จำเป็นนะคะ สินค้าเพื่อการศึกษาแล้วก็วัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้าประชารัฐและก็ร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด โอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มนะคะ 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนค่ะ โอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนนะคะ และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าค่ะ 4. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นวงเงินชั่วคราวระยะสั้น มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มกำลังซื้อ ให้ผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็รักษาระดับการบริโภคภายในประเทศด้วยการเพิ่มวงเงิน ในการซื้อสินค้าอุปโภคแล้วก็บริโภคให้กับบัตรคนจนอีก 500 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 2563 เบื้องต้นกระทรวงการคลังเปิดเผย วงเงินช่วยเหลืองวดแรกจะโอนเข้าบัตรในช่วงกลางเดือนหรือประมาณวันที่ 15 หรือ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป โดยจะทยอยโอนเงินเข้าบัตรตามเลขบัตรประชาชน อย่างไรก็ตามคาดว่าเมื่อใกล้ถึงวันจ่ายเงินจริง กรมบัญชีกลางจะประกาศความชัดเจนออกมาอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ